ขอกราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะฮะมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มอรัญยิกนะครับนะฮะวันนี้นะครับ นี่นะครับวันนี้มีของดีมาฝากพี่ พี เอฟ ซี กันนะครับ เป็นของที่หายากนะครับนะฮะของที่หายากนะครับเนี่ยเป็นชินราชอินโดจีนนะครับนะฮะนี่พิมพ์อะไรเอ่ยนี่ครับพิมพ์ อกเลานูนนะครับนะฮะนี่พิมพ์อกเลานูนนะครับนี่ ไม่ได้เจอกันง่าย ๆนะครับ พิมพ์นี้นะครับนะฮะไม่ได้เจอกันง่าย ๆนะครับนี่ ดูเนื้อหานะครับนี่ครับนี่ นี่นะครับใครดูแท้เหมือนผมนะครับ จัดไปเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับใครดูแท้เหมือนผมจัดไปเลยนะครับนะฮะนี่ นี่ครับไม่ได้เจออีกแล้วนะครับนะฮะนี่ นี่นะครับ สองสามร้อยองค์นี่จะเจอสักองค์นะครับนะฮะนี่เป็นพิมพ์ อกเลานูนนะครับนี่หายากมากๆนะครับนะหายากมากๆนะครับ หายากมากๆเลยนะครับนะฮะนี่ นี่นะฮะดูนี่ฮะตรงรอยนี่ครับเนอะๆเลยนะครับนะฮะนี่เนอะๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับเนี่ยเนอะๆเลยนะครับนะฮะนี่ นี่นะฮะเม็ด <coughs> นี่นะฮะนี่ นี่ฮะน่ารักทีเดียวนะครับนะฮะน่ารักทีเดียวนะครับองค์นี้แต่งปากมานิดนึงนะครับนะฮะแต่งปากมานิดนึงนะฮะ น้ำทองนี่ยังพอมีให้เห็นนะครับนะฮะตามซอกนะครับ นี่นะฮะตามซอก ซอกนี่ครับตามซอกนะฮะน้ำทองมีให้เห็นนะครับนะฮะนี่ นี่ครับตามซอกนะครับ มีให้เห็นนะครับตามนะฮะนี่นี่นี่น้ำทองนะครับนะฮะ น่ารักทีเดียวนะครับ พระองค์นี้นะครับน่ารักทีเดียวเนื้อจะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อท่านเลยนะครับนะฮะ เนื้อเอกลักษณ์นี่เลย เนื้อเนื้อโซนนี้เลยนะครับนะฮะนี่ นี่นะครับเป็น พิมพ์อกเลานูนนะครับนานๆจะได้พบเจอสักทีนะครับนะฮะนานๆจะได้พบเจอสักที นะฮะนี่ นี่นะครับท่านใดดูแท้เหมือนผมนะครับ จัดไปเลยนะครับนะฮะ ท่านใดดูแท้เหมือนผมจัดไปเลยนะครับนะฮะนี่ นี่นะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับพี่ เอฟ ซี นะฮะนี่ครับเนื้อหาประมาณนี้เลยนะครับนะฮะ นะครับ นี่ ฝากพี่ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับ อี พี นี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ ไว้ให้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับนะฮะนี่ นี่นะฮะสักครู่นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไปให้นะครับ สักครู่นะครับพี่ๆครับนะสักครู่ นี่นะครับเหมือนเดิมนะครับสองเบอร์นี้นะครับสองเบอร์นี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับนะฮะนี่เดี๋ยวจะสแกนนะครับ นี่ฮะสแกน คิว อาร์ Code นะครับจะไวดีนะครับนะฮะหนุ่มอรัญยิกยินดีรับใช้นะครับนะฮะนี่ ฝากสองเบอร์นี้ไปด้วยนะครับนะฮะ นี่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะ อี พี นี้นะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสั้นๆนะครับ อี พี นี้นะฮะสั้นๆเลย นะครับสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับเปิดแพงไปต่อกันมาได้เลยนะครับนะฮะ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ